ค่ะพี่ซีวันนี้บทบาททอยเป็นยังไงบ้าง
บทบาททอยเป็นยังไงบ้าง เป็นคนดีที่เกือบดี แต่ก็เป็นคนดีครับผม จริงๆบทบาททอยคุยกับพี่เคผู้กำกับใช่ไหมครับผมก็มีหลายมิติมากครับ เวลาที่เขาแบบว่าจะดีกับใครก็ดีไปเลย เวลาที่จะร้ายกับใครก็ร้ายไปเลย บางทีจะมีอาการของแบบไบโพล่าอยู่ในตัวด้วย แล้วเขาก็จะเป็นแบบเศรษฐีที่แบบว่าใช้เงินแก้ปัญหา ครับผมใช่
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำหรือยังคะหรือว่าถ่ายแค่ teaser ไป
ยังยังครับผมตอนนี้เริ่มเริ่มเวิร์กช็อปครับ
แล้วพี่ซีงานเยอะนี่เตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการที่จะต้องมาเล่นนอกค่าย
ก็พยายาม balance balance เวลาของตัวเองแบบว่าให้ได้ครับผมวันไหนที่มีงานเยอะแต่ไงเราก็ต้องทำการบ้านก็เจียดเวลาในการแบบเออมาอ่านบทศึกษาบทก่อนทำการบ้านเนิ่นๆนะครับผม
เมื่อวานหน้ากากรถยนต์ ทางเวิร์คพอยท์
ครับ
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวซุ่มซ้อมมานานแค่ไหน
นะฮะ จริงๆไม่ได้ซุ่มซ้อมนานครับจริงๆตอนที่หนูไปออกรายการ The Masked Singer นะครับผมยังไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองจะได้ไปแล้วหลังจากนั้นเขาเหมือนแบบมันจะมี Hidden Mask ใช่ไหมฮะเขาก็ติดต่อมาแบบไม่กี่วันสามวันครับผมก็รู้สึกแบบอยากไปไปพี่ออฟแล้วก็เลือกเพลงไปอยากร้องเพลงอะไรอะไรเงี้ยเราก็อยากร้องเพลงชื่อเพลง <laughs> ยาวจนจำไม่ได้คืออะไรนะ
คืนเต้นรำ
คืนเต้นรำครับผมคืนเต้นรำครับผมรู้สึกว่าดีใจมากเป็นเวทีที่ได้ฝึกพัฒนา skill ของตัวเองแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมาก
กดดันไหมคะเพราะว่า
กดดันไหม
เราอยู่ไปยืนที่จุดนั้นเพื่อที่แบบว่าเอาตื่นเต้นมากกว่า
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากกว่าครับถามว่ากดดันไหมกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเรามองเวทีนี้ตั้งแต่แบบซีซั่นแรกๆเป็นเวทีของศิลปินที่มาร้องเพลงกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นสายร้องขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเออได้รับโอกาสมาก็อยากจะลองร้องเพลงแล้วมันได้ feeling ใหม่คือการที่อยู่ใต้หน้ากากเราจะพูดอะไรก็ได้หรือเล่นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้รู้แบบว่าเราเป็นไงพอออกอากาศเปิดหน้ากากปุ๊บก็เป็นเราเหมือนเดิม ใช่
อย่างเป็นหน้ากากรถยนต์นี้นุ่นนิวรู้ไหมว่าเป็นเราหรือว่าเขาก็รู้พร้อมกันหรือว่ารู้พร้อมกันเลย
รู้รู้เลย รู้รู้ รู้ครับผมรู้เพราะว่า
อ๋อรู้ก่อนหน้า
รู้พร้อมกันรู้วันที่ผมจะได้ไปเป็นหน้ากากเลยครับผม
อ๋อรู้พร้อมกัน
ช่วงนี้งานอีเวนต์มีทุกวันเลยเรามีแบบ feedback ทางค่ายไหมคะแบบว่าออกงานจันทร์ถึงศุกร์เลยแล้วก็มีถ่ายหนังอีก
ใช่ก็โอ้โห
แบ่งเวลาพักผ่อน
จริงๆมีครบรสมากครับช่วงนี้เหมือนกลับมาครบรสอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึก สนุกครับผมแบ่งเวลาพักผ่อนไหนก็อย่างที่บอกก็ต้องหาเวลาแบบ balance ชีวิตให้ได้ครับผมใช่แต่จริงๆไม่ไม่ได้หนักขนาดนั้นครับทุกคนใช่ก็สนุก enjoy ครับผม
คือรับงานอยู่ตลอดเลยไม่พักเลยเก็บเงินไว้เยอะ
ในเมื่อโอกาสเรามาแล้วเราก็ลุยฮะ ช่วงนี้แบบว่าเจอหลายโอกาสมากๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงจากนอกค่ายบ้างหรือว่าภาพยนตร์บ้างหรืองานอีเวนท์ที่ต้องแบบว่าฝึกซ้อมท่าเต้นหรือร้องเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเสริม skill พัฒนาตัวเองไปด้วย
เรามีแผนที่จะไปเที่ยวที่างไหมคะเพราะว่าช่วงนี้คือเรารับงานแล้ว
แผน
รับงานเยอะ
ก็เก็บตังค์เออเงินเยอะเกิน
ช่วงช่วงนี้เที่ยวต่างประเทศฮะ เพราะว่างาน fan meet
อ๋อแฟนมีตเป็นไงบ้างคะ
<laughs> อ๋อ fan meet
ใช่
จริงๆเราเรามองกันหนูว่าการที่เราได้ไปงาน fan meet อย่างเงี้ยมันคือการพักผ่อนมันมีเวลาพักมากขึ้นแล้วก็เวลาแบบ enjoy กับชีวิตมากขึ้นครับผมก็ เดี๋ยวเดือนหน้าผมมีไปเกาหลีฟิลิปปินส์เดี๋ยวก็จะมีไปแบบทางไกลเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าจะไปที่ไหนนะครับผมก็ สนุกครับผม
ก็ถือเป็นการพักผ่อนไปด้วยเลย
ใช่อยู่ไทยก็พักผ่อนนะอยู่ไทยพักผ่อนทำงานเสร็จแล้วก็พักผ่อน relax
ล่าสุดเพิ่งไปจีนมาเป็นไงบ้างคะเพราะว่าจีนเนี่ยค่อนข้างมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับนักแสดงซีรีส์วาย ต้องมีแบบ train เตรียมตัวอะไรยังไง
ไปจีนมา ไม่ไม่ต้องถึงกับ train ฮะก็ก็ใช่ใช่มันจะมีกฎระเบียบของทางจีนครับผมเราก็เคารพกฎระเบียบเขาแล้วเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราจริงๆเราไม่ได้ห่างกันไปไหนฮะเราก็อยู่ใกล้กันเหมือนเดิมใช่แต่เราต้องแบบเคารพกฎระเบียบของเขาแต่รู้สึกว่าสนุกมากเป็นการไปเซี่ยงไฮ้ครั้งแรกครับผมแล้วก็ไปเจอแฟนคลับชาวจีนอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ อยากไปมานานแล้วเพราะว่าเขาก็ support เราแบบโห ลงทุนนู่นนี่นั่นแล้วก็ support หลายๆอย่างมากๆครับผม happy มาก
แฟนคลับเป็นไงบ้างคะที่จีน
มี interact มากครับเวลาร้องเพลงหรือว่าพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ภาษาจีนก็ปรึกษาหนูว่าพูดอะไรได้บ้างพูดอะไรอย่างเงี้ย
เราเราเคยเจอแฟนคลับที่อะไรแบบว่าที่เราไม่เคยเห็นไหมแปลกๆใช่
แฟนคลับที่ไม่เคยเห็น
ไม่คาดคิดที่เราจะได้เห็นอะไรประมาณนี้
แปลกๆไม่มีนะไม่มี
ยังไม่มี
ไม่คาดคิดคิดคิดไม่ถึงมากกว่าว่ามันเป็นยังไง
เห็นแฟนๆเตรียมของขวัญมาให้เยอะเลยนี่เรา
เยอะได้เป็น
ขนกลับ
ชิปปิ้งครับผมชิปปิ้งมาเป็น
อ๋อ แต่ก็จะไม่มีเวลาแกะ
กองกล่อง ใช่ใช่ไม่มีเวลาแกะเดี๋ยวมาแกะที่ไทย
เออ
ถามเรื่องเสียงบ้างเห็นเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์ว่าแบบเฮียเป็นห่วงมากเลยที่เสียงหายไป ก็ตอนนี้มีการดูแลน้องใช่ไหมคะเพราะว่าเสียงก็แบบสำคัญในการทำงานมาก
อ๋อครับผม <laughs> แต่หนูแต่หนูกินน้ำเยอะอยู่แล้วครับผมหนูก็ดูแลตัวเองก็เวลาทำงานก็เออหาเวลาพักผ่อนด้วยนะอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนนะครับผมเพราะว่าเสียงมันเกี่ยวกับที่จริงทุกอย่างในร่างกายเราคือเวลาการพักผ่อนหรือสุขภาพใจที่แบบไม่เครียดหรือว่ากดดันตัวเองครับผมใช่ก็เป็นห่วงหนูเพราะว่าเสียงหนูคือแบบ มันคือ ความสุขอะพูดง่ายมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นงานมันก็งานแหละแต่มันถึงว่ามันคือความสุขของหนูที่ได้ได้แบบว่าร้องเพลงด้วยหรือใช้เสียงด้วยแค่เป็นคนโฟกัสกับเสียงที่แบบ รู้สึกว่าถ้าพูดอะไรนิดนึง รู้เลยอะว่า เปล่งเสียงออกมาไม่ได้แล้วโน้ตนี้ไม่ได้แล้วละเอียดมากแต่ตัวผมอะไม่รู้ <laughs> ก็ลองร้องไปแบบว่า เออไม่รู้ว่าเสียงตัวเองหายไปตอนไหนแต่เป็นคนแบบเสียงขึ้นจมูกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือไม่ได้รู้รู้สึกว่าเราเจ็บคออะไรประมาณนี้
ซีพฤกษ์ใช่ไหมฮะไม่ซี
ใช่
มีมีครับผมแต่ไม่ได้แบบเป็นคนโฟกัส รู้จุดขนาดนั้นว่าเสียงเราหายไปขนาดไหนถึงโน้ตไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนแพ้อากาศง่ายอยู่แล้วเราเลยแบบว่าไม่ค่อยรู้กับเสียงตัวเองวันบางวันก็แบบร้องเสียงได้เปิดเลยบางวันก็ร้องแบบ ได้อู้อี้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
ถึงซิงเกิลมาก ยังมีซิงเกิลเดี่ยวของทางค่าย
ซิงเกิล ซิงเกิลหนูเลยครับผมเราจะมาเร็วนี้
อ๋อนิวมาก่อนใช่ไหมคะแล้วของพี่ซีเตรียมตัว
หนูมาก่อนหนูมาก่อน
ถึงไหนแล้ว
ของพี่ซียังไม่ถึงไหนฮะแต่ก็คุยกันอยู่ว่าจะแบบออกไปแบบว่าแนวทางไหนสไตล์ไหนจริงๆก็แอบตีในหัวแบบ มันมีหลายอย่างมากที่อยากจะแบบว่า present ออกไปในตามสไตล์ของตัวเองครับ
เราเลือกเอง
แต่รับรองว่าเพลงหนูเพราะมากแน่นอนครับ
ฟังแล้ว
ฟังจบแล้ว
โอเค
ครับ
จะให้พี่ซีฝากผลงานหน่อยค่ะตอนนี้มีทั้งหนังทั้งโฆษณาทั้งอะไรมีอะไรบ้างฝาก
ฝากผลงานหน่อย
ผลงานผลงานผลงาน
แฟนๆด้วยแล้วก็ซีรีส์
เดี๋ยว
ครับผม
เรื่องนี้ด้วย
ครับผมก็วันนี้ก็มา fitting เนาะ One Night Stand นะครับผมคืนเปลี่ยนชีวิตนะครับผมเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางพี่เอสพี่ชอตนะครับผมลงทุนเพราะว่าเป็น Change Original เป็นเรื่องแรกรู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานแล้วก็มีนักแสดงหลายท่านเลยที่แบบว่า เป็นนักแสดงที่แบบว่ามีฝีมือมากเป็นแนวหน้าของเมืองไทยรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกกดดันมากๆครับก็จะทำให้แบบดีที่สุดซึ่ง character ของพลอยเนี่ยมันจะมีบทบาทที่มีมิติมากๆครับผมเรามาดูกันว่าแต่ละตัวละครมีมิติหมดเลยผมอ่านแล้วแบบรู้สึกว่า สนุกอ่านไปว่า ตอนใหม่เมื่อไหร่จะมา <laughs> ใช่เหมือนเขาก็พัฒนาบทกันอยู่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ One Night Stand นะครับผมแล้วก็ฝากดับแสงระวีก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับผมก็ภาพยนตร์ดับแสงระวีนะครับผมเร็วๆนี้แน่นอนทุกคนจะได้ดูไวกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนครับผมแล้วก็ next step ก็จะเป็นซิงเกิลของผมใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะก็รอติดตามว่าจะเป็นจากทางช่องทางไหนนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ